สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มา unbox อะไรอีกนะฮะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มา unbox นะฮะ เครื่องดูดฝุ่นมีสายนะฮะว่ามีสายคราวนี้ คือเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเรามีในร้านเราเนี่ยจะมีทั้งไร้สายแล้วก็มีสายแบบตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะของ Bravo นะฮะ รหัส บี วี หกศูนย์ศูนย์ เอส นะฮะ เป็นสินค้าแบรนด์ใหม่เลยนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ใหม่เลยน้องใหม่เลยนะฮะพัฒนา product นะฮะ จากจากคู่คู่แข่งหรือว่าจาก สินค้าเดิมๆในท้องตลาดนะฮะ ให้มีประสิทธิภาพเหมาะสมกับการใช้งานของผู้บริโภคมากขึ้นนะฮะ ของลูกค้าทุกคนทุกคนพูดง่ายๆว่าเราเอาคำถามนะฮะ เอาปัญหานะฮะ เอาข้อดีและข้อเสียของสินค้า ที่มีอยู่นะฮะ มาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นตัวนี้นะฮะ ตัว Bravo ตัวนี้นะครับ จะมีด้วยกันสามสีนะฮะ สามสี อ่า ก็จะดูที่กล่องนะฮะ กล่องเนี่ยจะมีอย่างนี้นะฮะ อย่างตัวนี้เนี่ยสีแดงจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือเป็น white gray นะฮะ สีขาวเทานะฮะ ขาวเทา ขาวฟ้านะฮะ จะเป็นตามรูปนี้เลยนะฮะ หน้าเว็บจะมีสินค้า จะมีตัวรายละเอียดของสินค้านะฮะ แล้วก็สีของสินค้าให้เลือกอยู่ นี่อันนี้เป็น grey blue เป็นสีเทาฟ้านะครับเนี่ยฮะ วันนี้จะแกะสีอะไรดี ถ้าขาวขาวขาวเทาก็ดูพื้นๆไปผมเปลี่ยนสีนิดนึงนะฮะ เทาฟ้าแล้วกันนะ ผมชอบ นี่นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะเป็นเทาฟ้า อ่า เดี๋ยวเรามาดูรอบกล่องกันก่อนนะครับ ว่าแพคเกจจิ้ง สวยงามแค่ไหนนะฮะ ก็มีบอก เกี่ยวกับรายละเอียดสินค้านะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ นี่นะฮะ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะฮะ ก็จะมีคู่มือนี้ด้วยแหละ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันเลยนะฮะ แกะง่ายนะฮะตัวนี้ น้ำหนักเบาด้วย นะฮะ สายเนี่ยยาวถึงหกเมตรเลยนะฮะ แรงไฟนะฮะหกร้อยวัตต์นะฮะหกร้อยวัตต์เลยทีเดียว แน่นอนครับแรง อ่ะ แกะมาภายในกล่องนะฮะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะฮะ ทางเราแพ็คอย่างดีนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเดาว่าน่าจะเป็นท่อนะครับ เป็นท่อ อันนี้ต้องบอกว่าผมก็เพิ่งแกะนะฮะ ก็เรามาดูพร้อมกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะเป็นท่อส่วนกลางของเครื่องนะฮะ ถ้าดูจากรูป อ่า ต่อไป เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นตัวเครื่องเลยนะฮะ อ่า เป็นตัวเครื่องและคู่มือ อ่ะเดี๋ยวเราผมเอาคู่มือมาให้ดูไปก่อนนะฮะมีใบรับประกันด้วยนะฮะสามารถไปลงทะเบียนรับประกันผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะฮะรายละเอียดมีแล้วก็หรือจะส่งเป็นไปรษณียบัตรนะฮะเกี่ยวกับข้อมูลการรับประกันนี้ไปได้นะฮะ คู่มือเป็นภาษาไทยนะฮะ bravo คู่มือภาษาไทยนะฮะ ประมาณนี้เลย นะฮะ ตัวเครื่องผมบอกเลยนะเหมือนปืนผมนึกถึงสงกรานต์เลยทีเดียว นะฮะ อ่านี่นะฮะ เป็นตัวเครื่องนะฮะเหมือนปืนเล่นสงกรานต์เลย นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแกะ หรือว่าเปิดฝาเพื่อความสะอาดนะฮะเพื่อทิ้งฝุ่นแล้วก็ทำความสะอาดด้านในจะแกะทีนึงเนาะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อย่างอื่นให้ครบกันก่อนนะครับ จะมาเรียงให้ดูเลยนะฮะ มีอะไรบ้างอ่านี่เป็นน่าจะเป็นแบบแบนนะฮะเพื่อทำความสะอาด ในจุด ที่เข้าถึงค่อนข้างยากเนาะจุดเล็กๆนะฮะ ยาวนะปกติผมใช้ผมไม่เคยเจอแบบแบนที่ยาวขนาดนี้นะฮะไม่คุ้นเท่าไหร่แต่ก็โอเคเลยผมว่าน่าจะใช้ดีเลยตัวนี้ แปลกดีนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นฐานนะฮะเป็นฐานแล้วก็เป็นหัวในการถู ทำความสะอาดดูดฝุ่นนะฮะอ่ะเดี๋ยวมองไม่เห็นกันผมแกะมาทีละตัวแล้วกัน อ่ะ นี่นะฮะจะได้เห็นทีละตัวเลย ไม่งง อืม นี่นะฮะเป็นหัวแปรงนะฮะเอาไว้ ดูดในส่วนของที่เป็นพวกกำมะหยี่เป็นผ้าโซฟาที่นอนอย่างเงี้ยหรือว่ามุ้งลวดนะฮะวิธีใช้ก็น่าจะเป็นการสไลด์อย่างนี้ นะฮะล็อกอยู่แล้วแล้วก็ต่อไปแล้วก็ปัดปัดปัดอย่างนี้นะฮะ อ่ะต่อไปนะฮะเป็นฐานและหัวของแปรง ของของอ่าการถูพื้นนะฮะก็อุ้ยล็อกดีมากนะฮะดูสังเกตฐานเดี๋ยวผมขออนุญาตกล่องออกมาจะได้คุยกันมันหน่อย อ่า นี่นะฮะ เป็นฐานของมันเก๋ดีนะฮะดูเรียบๆง่ายๆไม่ต้องประกอบอะไรวุ่นวายนะฮะอ่ะแกะมาก่อนอย่างนี้ อ่า อ่า นี่เลย นี่คือสีเทาฟ้าแต่ผมบอกตรงนะตอนนี้ผมมองไงก็สีเขียวนะฮะ แต่ก็ตามน้ำนะฮะผมว่าแบบนี้ก็สวยดีนะฮะ bravo โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทีละส่วนนะครับ มีแค่นี้เองอ่ะอุปกรณ์นะฮะผมว่ามัน มันง่ายอ่ะนะฮะหมุนก็ใช้ได้นะฮะตัวนี้ก็ เดี๋ยวมาเริ่มที่ในส่วนของตัวเครื่องเลยนะครับตัวเครื่องเนี่ย จะเห็นว่ามาแบบนี้เลยนะฮะใช้ดูดไม่ได้แน่นอนต้องประกอบกันนะฮะ อ่ะเรามาเริ่มที่ในส่วนของตัวเครื่องกันก่อนนะครับตัวเครื่องจะเหมือนปืนฉีดน้ำนะฮะ ยักษ์นะฮะอย่างนี้เลยนะฮะ อือหื ผมบอกเลยว่าเด็กชอบ นะ เบาด้วยนะครับเบามากเลยนะฮะก็จะมีจะมีในส่วนตรงนี้เห็นไหมฮะเวลาเวลาใส่ต้องเข้าให้เข้าล็อกตรงนี้อย่าลืมนะฮะสังเกตตรงนี้ได้นะฮะ ไม่ยากนะครับก็คือเราสามารถจะ ทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับการเทฝุ่นนะฮะเทฝุ่นเราเทออกจากกระบอกนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นรับเป็นกระบอกรับฝุ่นนะฮะแล้วกรองฝุ่นด้วยนะครับก็จะมีด้านล่างนี่เห็นไหมฮะด้านล่างจะมีสไลด์ตรงนี้อยู่ เราแค่สไลด์ขึ้นตามลูกศรนะฮะ โอ้โหแค่นี้เองฮะก็คือสามารถเทฝุ่นออกได้เคาะฝุ่นออกได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราจะต้องการจะแกะตัวแคปซูลตัวนี้นะฮะขออนุญาตเรียกว่าเป็นแคปซูลนะฮะเหมือนอวกาศเลยนะฮะก็คือเราสามารถจะแกะออกมาแล้วทำความสะอาดด้านในได้ด้วยนะครับก็คือเราจะต้องกดปุ่มข้างบนนะฮะคือปุ่มนี้ นะฮะ ปุ่มนี้ ง่ายมากเลย นะฮะ แล้วก็ดึง ตัวไส้กรองตัวนี้ออกมา ทำความสะอาดนะฮะ ไม่มีปัญหาล้างได้ปล่อยให้แห้งแล้วก็ใช้งานต่อ นะฮะเป็นไส้กรองอย่างดีเวลาใส่นะฮะสังเกตดูนะฮะตรงนี้จะเป็น เขี้ยวตรงนี้อยู่ มันเป็นมันเป็นในส่วนของที่เป็น ตัวบากตรงนี้อยู่นะฮะมันจะไม่มันจะเห็นไม่เหมือนไม่เหมือนรอบอื่นนะฮะสังเกตจะมีจุดเดียวง่ายมากเลยแล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้ใส่แค่ตรงล็อกตัวนี้ฮะ นี่คือพอดีแล้วนะฮะ ต้องแล้ว แล้วก็จัดเก็บอุปกรณ์ในการใส่เข้ารับลำปืนคืนนะฮะ นี่ฮะก็คือต้องใส่ไปที่ฐานให้พอดีนะฮะหลังจากที่เราใส่ให้ตรงล็อกที่ระบุมาแล้วเนี่ยนะฮะ mark ไว้แล้วนะฮะเราก็ใส่ที่ฐานก่อนนะฮะ คือเน้นว่าที่ฐานเนี่ยจะต้องใส่ให้ตรงกับตัวลำนะให้พอดีนะครับแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นเขี้ยวจุดล็อกนะฮะ นี่ฮะ แข็งแรง เบานี่ฮะพอดีแล้ว นี่ฮะ นี่คือใส่พอดีแล้วนะฮะดีมากเลย ใช้งานมือเดียวได้สบายนะฮะเหมาะมากนะฮะ วิธีประกอบนะครับต่อไปนะฮะน่าจะเป็นตัวนี้เลยต้องใช้คำว่าน่าจะเป็นนะเพราะว่านี่ผมก็ประกอบครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ โอเค ก็คือมันจะเป็นหัวอย่างนี้นะฮะจะมีหัวเล็ก กับหัวใหญ่ปลายใหญ่นะฮะเป็นปลายยางอย่างนี้นะฮะเราก็ใช้ปลายยางตัวนี้แหละฮะ เสียบเข้ามาตรงนี้ นะฮะ คั้วเข้าไป มันยาวแล้วครับทีนี้ นี่ฮะ อ่า เป็นปลายหัวตัวนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆเลย ตัวนี้ จะเอาไว้ใส่ อุปกรณ์ต่างๆ พวกนี้ นะฮะ หรือตัวนี้ นะฮะ เพื่อการใช้งาน อ่า เดี๋ยวผมใส่ทีละหัวให้ดูแล้วกันนะครับ ให้ดูกันเลยนะฮะ ว่าพอดีหรือเปล่านะฮะ นี่หัวแหลมนะครับ โป๊ะนะฮะ เป็นปืนมีดแล้ว ดูดฝุ่นในที่ที่ซอกที่ไปเข้าถึงยากๆนะฮะ ซอกเล็กนะฮะ ต้องตัวนี้เลย แต่มันดูยาวดีนะฮะ ผมชอบ ผมรู้สึกว่าแรงดูดมันจะดี นะฮะ นี่ฮะ แน่นหนาหนานะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะ ก็ปิดแปรงตัวนี้นะฮะ อ่า เป็นแปรงแปรงตัวหนึ่งนะฮะ แปรงตัวนี้ เราก็สไลด์นะฮะ กดปุ่มตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็สไลด์ ก็จะเข้าล็อกอีกล็อกหนึ่ง สามารถปัดฝุ่นทำความสะอาดดูดไปด้วยนะฮะ ตัวนี้เหมาะมากนะฮะ โอเค นี่ฮะ ไว้กวาด ใส่เข้าไปนะฮะ ตัวฐานตัวนี้ดีมากนะฮะ เพราะว่าสังเกตดูสามารถซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้นะฮะ ได้ โอ้โห เกือบเรียกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ นี่ฮะ ตรง ตรงข้อของเอ่อตัวที่ดูดเนี่ย สามารถเอ่อเป็นอิสระมาก เคลื่อนได้เป็นอิสระมากนะครับ เหมาะกับการใช้งานในที่ที่เราต้องซอกแซกหน่อยนะฮะ มันก็เหมาะ เหมาะกับการทำงานที่เพิ่มความสะดวกสบายนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลย ติดตั้งเข้าฐานนะฮะ ไม่ยากเลยนะฮะ อย่างนี้เลย นะฮะ ง่ายๆเลยนะฮะ เอาดูใกล้ๆเลยนะฮะ นี่ แล้วก็ เสียบปลั๊กวางไว้ที่ไหนก็ได้ นะฮะ ในบ้าน อื้อหือ เนี่ยฮะ ตั้งอยู่ นี่ผมไม่จับนะ ผมไม่จับนะฮะ อ่า คือฐานมัน balance ดีมากนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย เสียบตามนี้เลยนะฮะ เสียบได้เลยนะฮะ จัดเก็บได้ง่ายดาย นี่ฮะ ลงตัวสุดๆนะฮะ แรงดูดแค่ไหน อ่ะ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูแล้วกัน จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นจะมา เอ่อ รีวิวนะฮะ อันนี้มาแค่ unbox เฉยๆนะ สายยาวมากนะฮะ ผมบอกเลย <laughs> สายยาวจริงๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากฐานนะครับ จะได้มาลองฟังเสียงกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ อ่า โอ้โห โอ้โห นะฮะ แบบมีสายเนี่ยเนื่องจากเป็นแบบมีสายเนี่ยพลังในการดูดเนี่ยก็จะมากกว่าไร้สายนะฮะซึ่งมันก็เหมาะกับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องเรื่องการไร้สายหรือมีสายนะฮะเพราะว่า เน้นในเรื่องของการทำความสะอาดที่ ที่มันแรงจริงๆอะนะฮะแล้วก็มันก็ดูดฝุ่นได้สะอาดหมดจดจริงๆนะฮะหรือ ภายในร้านค้าหรือออฟฟิศที่โหฝุ่นมีทุกวันเยอะตลอดต้องการความสะอาดจริงๆนะฮะแล้วต้องการใช้งานหนักจริงๆเนี่ยมีสายเนี่ยตอบโจทย์นะฮะแนะนำว่าตัวนี้ราคาถูกด้วยนะครับต้องถูกกว่าตัวไร้สายอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าความแรงเนี่ยเหนือกว่าแน่นอนนะฮะฉะนั้น ฝากด้วยนะฮะ Bravo นะฮะเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้มา unbox เท่านั้นเองนะฮะถ้าใครอยากจะ พิสูจน์นะครับลองสั่งเข้ามาซื้อกันเพราะมันไม่แพงเลยนะฮะแล้วก็คุณภาพวัสดุต่างๆที่ใช้ในการผลิตเนี่ยดีดีจริงๆนะฮะ ผมฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ